เป็นทำนองลำลองทำนองลำยาว โอ้ โอ้ย
สวดสวดนะครับ
โอ้ยละนอ บุญเอ้ยบุญพระมหาอภิชาติสร้างแปลงหนทางให้พี่น้องญาติโยมได้สนหม พระบรมที่สมภารนั่งอามตาม เห็นญาติโยมมาห่มมาล้อมท่านก็ยิ้มยามยาม ผู้บุญกวง ห่วงแต่โยมห่วงแต่โยม เด้อ เด้อ อันนี้ละพ่อแม่เอ๋ยเป็นว่าวาสนามาแล้วบารมีกับป้อมปำนอพระอาจารย์มหาอภิชาติเอ๋ยแม่นอยากจำห่างเว้นกะงูคงเข้าที่ไม้ อายุบ่ทันหลาย33 ปีเขาสั่งมาเป็นเล่าเล่าบุญสังเข้า สั่งมาทรง พระมหาอภิชาติเอ๋ยพระบารมีสั่งสูงทรงบ้านทาเดียกุดอีเชียคือทอดเจ้า มาลำเบา ห่วงถวายนั่นละนะ นะ นะ ผู้ขาหมอลำอุดมศิลป์กะจังกล่าวคำว่าสาธุสาธุสาธุเด้อ ขอเชิญคุณพุทธาของคุณพระพุทธขอเชิญคุณธรรมาของคุณพระธรรมขอเชิญคุณสังฆาของคุณพระสงฆ์สามพระองค์จงมาช่วยโปรดปานซอยให้พระอาจารย์มหาอภิชาติท่านมีสุขเจ้าคณะตำบลละหังเอ้ยจงมีสุขแน่เด้อ เวียนมาบรรจบพบให้ท่านมีสุขล้นหมอลำอุดมศิลป์พร้อมลูกเต้าสิขออวยพรให้สมใจท่านทุกอย่าง ผู้ขาหมอลำอุดมศิลป์นี่ขอเป็นตัวแทนพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่มานี่ฉันขอเชิญขอเอิ้นเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลชมพู ชมพูจงให้มาเนรมิตรักษาพระมหาอภิชาติไว้ อย่ามีเจ็บอย่ามีไข้หวัดไอให้หนีห่าง นับตั้งแต่เมื่อนี้ให้ยืนมันมึนวาสา ยามพระเดชพระคุณ พระอาจารย์พระมหาอภิชาติเจ้านั้นเอาตนเขาในโค้งใส่ญาติขอเชิญนันเทวลีกลิกสิกนั้นมาเดียระดาษพร้อมขัวสายนั่นแกงวี ให้มีโยมมาเฝ้าตามถนนหนทางให้มาน้อมนาใส ท่านเด้ ย่ำประเดชพระคุณพระมหาอภิชาติเจ้าคณะตำบลละหารเจ้านั้นเที่ยวไปใส่ให้ได้พ่อหน่วยแก้วมณีลานเพชรนินให้มีศีลคงมั่นพรหมจรรย์สูงส่งเด้อพระอาจารย์เอ้ยแต่นี่ไปพวกมุสงพน้อยให้เป็นข่อยอยู่บ่เศร้า ให้พระเดชพระคุณพระมหาอภิชาติเจ้าคณะตำบลละหารท่านเจริญหอดเข่าโกเก่าศาสนาปุญเย มียศถาสูงสูงเลื่อนไปเป็นขันเลื่อนขึ้นไปถึงสั้นสมเด็จสังฆราชเป็นผู้ออกประกาศให้พระสงฆ์ใส่ทั่วแดนแสนที่พ้นหมอลำอุดมศิลป์อ้างสนองคุณบุญให้ทรง บุญกุศลทรงซ้อนให้พรอยู่ สู่ที่ไม้นั่นละนะ พระอาจารย์มหาอภิชาติกิติวรัญยู เทพนิมิตคอยนี่เอ้ยเด้ เด้ สาธุยามประเดชพระคุณนั่นในเอาตนเขาในข้องใสญาติผู้ขาพร้อมญาติโยมท่ายกท่ายิกากะจันเชิญอันเตวลิกลิกสิทธิ์นั้นมาเดียระดาษพร้อมขัวใส่ให้แกงวีเด้อให้มีโยมมาเฝ้าตามถนนหนทางให้มาน้อมหนาใส ย่ามพระเดชพระคุณเจ้าคณะตำบลละหารท่านนั้นเที่ยวไปใส่ให้ได้พอหน่วยแก้วมานี่ลานเพชรนินเจ้ามีศีลคงมั่นพรหมจรรย์สูงทรงพวกมุสงพระหน่อยให้เป็นข่อยอยู่บ่เศร้า ให้เจริญหอดเท่าโกเก้าศาสนาพุ่นเด้อพระอาจารย์ให้ท่านมียศถาสูงสูงเลื่อนไปเป็นคันเลื่อนขึ้นไปถึงสั่นสมเด็จสังฆราชพุ่นเด้อเป็นผู้ออกประกาศให้พระสงฆ์ใส่ตัวเด่นพุ่นเทินสาธุพร้อมกันนี่แม่สา ธุ